สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกราคาแล้วก็เซ็ตใหม่นะก็ คลิปที่แล้วนะคะคลิปเมื่อวาน จะอุ้ยโทษนะจะไม่ลบนะคะแต่ว่า รำคาญน้องคนนี้มากเลยอะ มาตื้ออยู่นั่นแหละ ก็จะมาบอกราคากันนะคะก็ อันแรกนะคะเป็น อ่าอันนี้เลย เป็น มินิเค้กนะคะ เป็นสีส้มเป็นเค้กส้มนะอันนี้ก็เค้กส้มเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เป็นเชอร์รี่นะ แล้วก็มีกีวีลูกดัก เค้กสามเหลี่ยมนะคะมี magnet ปกตินะคะเซตนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทไม่รวมค่าส่งทั้งสิ้นเลยนะ พิเศษนะคะลดพิเศษเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ รวมรวมส่งรทบและหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ถ้าสมมติใครสนใจนะคะจะ ก็ถามได้นะว่า ติดต่อได้ทางไหนเพราะว่าเราจะไม่บอกถ้าสมมติเราบอกแล้วไม่มีใครสนใจก็ จะบอกเพื่ออะไร ก็อันต่อไปนะคะเป็นนี่ มีแยมโร อะไรอะ My Melody My Melody แล้วก็กล้วยปิ้งนะคะ แล้วก็โดนัทจะบอกว่าโดนัทสโลว์มาก เซตนี้นะคะปกติราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทไม่รวมค่าส่งเหมือนกันนะ ลดพิเศษนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นค่ะรวมส่งรทบแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะรวมส่ง อี เอ็ม เอส โอเคค่ะ เซตต่อไปจะเป็นเซตนี้ เป็นมาการองคิตตี้สีฟ้านะคะ กับแฮมเบอร์เกอร์ ปกติราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ พิเศษนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นรวมส่งรทบนะคะ แล้วก็ รวมส่ง อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยสามสิบนะ เซตต่อไปจะเป็นเซตนี้ เป็นแมวนะคะกับคุกกี้กระจก นะคุกกี้กระจก คุกกี้กระจกจะบอกว่าสโลว์นะ เป็นแมวสีฟ้าเนาะ ก็เซตนี้ปกติราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ ไม่รวมส่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮ้ย รวมส่งปะวะ เออ ทั้งหมดนี้รวมส่งนะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้คือไม่รวมส่ง ใช่ เฮ้ย อันนี้คือรวมส่งนะ ปกติอะคือรวมส่งหมดเลยนะ เราพูดผิด พิเศษนะคะ รวมส่งบทบหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็รวมส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ คุกกี้กระจกกับแมวแบนนะคะ สีฟ้า เซตต่อมาจะเป็นเซตนี้ อันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้เป็นไข่อีสเตอร์โฮมเมดนะคะ กับตัวแมวเนาะ ของแท้มีแพ็กเกจ แถม แถมอะไรอะ แพ็กเกจลีลาคุมาให้ด้วย แล้วก็ปกตินะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ลดพิเศษนะคะ ลด เอ่อ รวมส่งรทบแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่วนรวมส่ง อี เอ็ม เอส ก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย แปดสิบ บาท ก็เซตสุดท้ายนะคะ จะเป็นเซตนี้ เซตนี้นะคะ เป็นปังเนยนะคะ จะบอกว่าเซตนี้สโลทั้งสองเลยนะ เซตนี้จะเป็นปังเนยกับจัมโบ้โดนัทนะคะ ก็ปกตินะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ พิเศษรทบแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันนี้เราคงลดให้เยอะไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันรับมาแพงนะคะ เอ่อ ปกตินะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พิเศษรทบ หนึ่งร้อยหกสิบ พิเศษ อี เอ็ม เอส นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น จะบอกว่าเซ็ตนี้สโล นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะ ก็ ก็บอกได้นะ สนใจเซตไหนนะคะ ก็มีแค่นี้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย